สนิมในใจของเราสิบสองท่านใช้คำว่าสารัมภะ เราว่าแข่งดี เห็นใครทำอะไร ก็คอยแข่ง อยากจะดีให้เหนือกว่าเขา ความจริงถ้า แข่งกันทำความดีนะมันไม่เป็นไรหรอก แต่ว่า เวลามันทำมันไม่ใช่ทำเพื่อจะเอาเอาความดี ทำเพื่อจะให้คนอื่นเห็นว่าเรานะ่ะดีกับฝ่ายตรงข้าม ขณะที่ทำอยู่ มันเจือไปด้วยโทสะ เพราะฉะนั้นมันใจมันก็ไม่เป็นบุญเป็นกุศลตั้งแต่ต้นแล้วทำไปทำไปมันก็ไม่ค่อยได้ดี อย่างนี้ท่านเรียกว่าแข่งดี อ่าไอ้เรื่องทำนองนี้แล้วก็ นน ไปคุยกับคนที่เขามีเมียน้อยเมียหลวงอะไรแล้วแล้วจะเจอ มันแข่งกันทำไอ้นั่นมันแข่งกันทำไอ้นี่ แต่ไม่ใช่แข่งกันทำความดี ผลสุดท้ายเสียหายด้วยกันทั้งคู่นะ นิสัยอันนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องของเด็กนะ เด็กนะ พอแม่บอกว่าโอ้ยอย่างนี้แม่ไม่รักเราดูสิพี่เขาดีกว่าเราไอ้เจ้าน้องเนี่ยโอ้ยต้องกุลีกูจอทำอย่างนั้นอย่างนี้แข่งกับพี่ขึ้นมาเชียว ไอ้นั่นเป็นนิสัยเด็กแต่นิสัยเด็กอย่างนี้นี่แหละ เออ เด็กมีน่ะน่ารักแต่ผู้ใหญ่มีน่าทุเรศ อย่าได้ไปเป็นกันเข้า ถ้าเราจะทำความดีแข่งกับคนอื่น ได้ แม้เขานั่งสมาธิ ขณะนี้เนี่ย เขานั่งตัวตั้งใจเขานิ่งนิมิตกำหนดได้แล้ว เออนี่มันเป็นความดี เราก็จะพยายามทำมั่งก็จะนั่งให้ได้มากๆแต่ได้จริงๆนะเราไม่ต้องการไปแข่งกับเขา แต่เราต้องการที่จะทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเหมือนอย่างกับเขา อย่างนี้ได้ทำเถอะ เพราะเราไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรเขาแต่ที่เรียกกันว่าแข่งดีที่ใช้คำว่าสารัมภะนี่ มันทำเพื่อทำอะไรขึ้นมาสักชิ้นเพื่อแข่งชาวบ้านให้เห็นว่าเราดีกว่าเราเหนือกว่าถ้าตราบใดยังไม่เหนือกว่านี่เคืองด้วยอืม อย่างนี้เรียกว่าแข่งดี อย่างนี้ไม่ได้ความอย่าไปเป็นครับ แต่แข่งกันทำความดีเออ เขาเสียรักษาศีลห้าเราก็พยายามรักษาศีลห้ามีโอกาสจะรักษาศีลแปดขึ้นมาซะอีกอย่างนี้แข่งกันทำความดีเอาเถอะทำกันเข้าไป เขานั่งสมาธิวันละชั่วโมงเราจะพยายามนั่งให้ได้วันละสองชั่วโมง มันจะได้ใจจะได้ใส ยิ่งขึ้นทำเถอะ ทำเถอะ แต่ว่าแหม เอ็งนั่งได้ตั้งชั่วโมงข้าจะต้องนั่งให้ได้พอไม่ได้เคือง ไม่ใช่นะ อย่างนี้อย่าไปทำ หรือพอนั่งได้ก็ไปเย้ยฝ่ายตรงข้ามเฮ้ยเดี๋ยวนี้ฉันชนะคุณแล้วนะนั่งได้ตั้งชั่วโมงครึ่ง เออไอ้นั่งอย่างนี้ถึงนั่งได้ชั่วโมงครึ่งก็รู้เนี่ยใจไม่หยุดหรอกนั่งเมื่อยไปงั้นเองแหละไม่ได้ความหรอก นั่งเอาท่าว่านั่งได้แต่ไม่ได้สมาธิหรอกอย่างนั้นก็ไม่ได้ความนะอย่าไปเป็นกัน